สวัสดีครับ พบกับรายการสกสคอ่างทองพบเพื่อนครู รายการที่จะบอกเล่าข่าวสาร กิจกรรม และงานสวัสดิการสวัสดิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสำนักงานสกสคจังหวัดอ่างทอง ทุกวันจันทร์เวลา 14 น.ถึง 15 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 MHz สกสค ลดภาระดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความสุข สวัสดีครับ พบกับรายการสกสคจังหวัดอ่างทองพบเพื่อนครูครับ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ กับผมนายนิกรรัตนจันทร์นะครับ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานสกสคจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์เวลา 14 น.ถึง 15 น.พบกันทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา FM 101.75 MHz นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ตลอดการจัดรายการนี้ท่านสามารถที่จะ ส่งข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับคำถามหรือ แสดงความคิดเห็นนะครับ ได้ตลอดรายการนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ สวัสดิการก่อน สวัสดิการต่อมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการสกสคนะครับ ล่าสุดท่านก็โดยท่านเลขาสกสค นะครับ ท่านพีรพันธ์เหมรัตน์นะครับ ก็ได้ทำบันทึกข้อตกลงนะครับ ร่วมกับ โรงเบียร์นะครับ โรงเบียร์ตะวันแดงนะครับ เพื่อมอบส่วนลดให้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ไปใช้บริการนะครับ ก็ มอบเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม 10% นะครับ ที่ร้าน โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับ สาขารามอินทรานะครับ สาขาแจ้งวัฒนะ และก็สาขาพระราม 3 นะครับ ในสวัสดิการตัวนี้นะครับ ผมขอเรียนนิดนึงว่า คุณครูทุกท่านนะครับ สามารถไปใช้บริการได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะ เป็นคุณครูอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสเดินทางไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ไปร่วมรับประทานอาหารเครื่องดื่มนะครับ ที่ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับ ที่3สาขาที่กล่าวถึงนะครับ ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ของความเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็ รับส่วนลดได้เลย แล้วก็ ตัวนี้นะครับ นอกจากโรงเบียร์ตะวันแดงแล้วนะครับ เรายังมี ร้านค้านะครับที่ร่วมรายการสวัสดิการอีกมากมายนะครับกว่า 1,300 ร้านค้านะครับทั่วประเทศนะครับท่านผู้ฟังนะครับสามารถรับชม ในส่วนของร้านค้าสวัสดิการได้ผ่าน LINE OA ของสกสค.เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ฝากข่าวอัปเดตมาอีกนิดนึงนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการสกสค.นะครับก็เร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีในเรื่องของ แอปพลิเคชันนะครับของสกสค.มาให้บริการแก่ท่านสมาชิกกันนะครับว่า สมาชิกชปค.นะครับเป็นสมาชิกแล้วดียังไง มีสิทธิประโยชน์พิเศษกว่าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างไรนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับจะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันมาให้ สำหรับสมาชิกใช้บริการกันนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับ รายการสกสค.อ่างทองพบเพื่อนครู โอเคสำหรับช่วงที่2นะครับกลับมาในเบรกนี้นะครับก็ ในส่วนของแอปของสกสค.นะครับที่เมื่อช่วงต้นรายการเราได้กล่าวถึงไปนะครับว่าเราจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับก็ ในส่วนของแอปพลิเคชันของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของ เมนูพื้นฐานเช่นเดียวกับ LINE OA นะครับในเรื่องของ การเป็นสมาชิกชปค.นะครับชปส.นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลการเป็นสมาชิกชปค.ชปส.ของท่านได้นะครับ ไปตรวจสอบในเรื่องของ ยอดชำระเงินชปค.ชปส.ย้อนหลังได้ด้วยนะครับว่าในแต่ละเดือนนี้เราเรียกเก็บเงินชปค.ชปส.จากบัญชีเงินเดือนของท่านไปแล้วกี่บาทนะครับก็สามารถไปชมย้อนหลังกันได้นะครับย้อนหลังไปได้ถึงปี 2566 นะครับจากในแอปพลิเคชันของเรานะครับแล้วก็ เรายังสามารถทราบได้ด้วยว่าในแต่ละเดือนนะครับที่เพื่อนครูของเราจะเสียชีวิตกันไปนะครับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเขาได้รับเงินชบคนะครับทั้งค่าจัดการศพและก็เงินสงเคราะห์ครอบครัวเนี่ยรวมกันเป็นเงินกี่บาทนะครับก็เช่นเดียวกันกับสถิติย้อนหลังไปถึงปี 2566 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ เมนูเกี่ยวกับ รายชื่อผู้วายชนนะครับประจำเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่สอบถามกันมามากนะครับว่า สมาชิกชปคของเราเนี่ย เสียชีวิตกันจริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกเก็บเงินชปคกันเดือนละ700ถึง800 บาทนะครับซึ่งบางคนก็มีข้อสงสัยนะครับว่า สมาชิกที่เราเรียกเก็บเงินศพละ1บาทเนี่ยเสียชีวิตจริงหรือเปล่า ตายทิพย์หรือเปล่านะครับหรือสกสคนั่งเทียนกันหรือเปล่านะครับทำไมถึงรู้ยอดตัวเลขล่วงหน้าได้ว่าเดือนนี้จะเก็บเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เรา มา ฟังคำตอบพร้อมๆกันนะครับวันนี้เราเตรียมคำตอบในเรื่องนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาคุยกันในเบรกต่อไปเนาะในเบรกนี้เดี๋ยวผมขอ แนะนำในเรื่องของแอปพลิเคชันก่อนนะครับนอกจากว่าเราตรวจสอบสถานะของชบคแล้วชปสแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะ รับผลการตรวจสุขภาพประจำปีได้ด้วยสำหรับท่านใดที่ ตรวจสุขภาพประจำปีกับสำนักงานสกสคจังหวัดนะครับ นอกจากนี้เรายังมีบริการในเรื่องของหอพักสกสคนะครับที่ กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ท่านสามารถเข้าไปจองหอพักจาก ในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากในเรื่องของเมนูหลักๆที่จะให้บริการท่านแล้วนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ยังมีความพิเศษในเรื่องของ การสะสมคะแนนนะครับ ซึ่ง นโยบายของท่านเลขาธิการคณะกรรมการสกสคนะครับดร.พิรพันธ์เหมรัตน์นะครับท่านก็อยากที่จะให้สมาชิกชบคชปสของเราเนี่ยมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่า คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์ที่ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกนะครับชำระเข้ามา ในแต่ละเดือนนะครับเราจะสะสมเป็นคะแนนนะครับโดย จะ ใช้อยู่ที่ประมาณ100 บาทนะครับก็จะแลกเป็นคะแนน4คะแนนสะสมไว้นะครับเราจะมีระบบของ บัตรสมาชิกให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น บัตรสมาชิกตัวนี้เราจะมี2รูปแบบด้วยกันนะครับก็จะเป็นลักษณะ เป็นบัตรแข็งเหมือนกับบัตรสมาชิกของ ร้านค้าทั่วๆไปนะครับขนาดเท่าบัตรประชาชนนะครับแล้วก็อันนี้สำหรับ ท่านใดที่อาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ถนัดในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์รับบัตรแข็งตัวนี้นะครับเพื่อใช้ในการรับสิทธิ์ต่างๆได้เช่นเดียวกันแล้วก็ อีกหนึ่งรูปแบบของบัตรสมาชิกของเราก็จะเป็นในเรื่องของ เรียกว่าบัตรดิจิทัลนะครับบัตรดิจิทัลก็จะผูกอยู่กับแอปพลิเคชันของเรานะครับอยู่กับมือถือของเรานะครับเพราะฉะนั้น ในไม่ว่าจะเป็นบัตรแข็งหรือบัตรดิจิทัลนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ชำระเงินชปคและชปสในแต่ละเดือนนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นคะแนนสะสมนะครับสะสมไว้ใน บัตรของท่านนะครับใน member ของท่านนะครับ และ เมื่อ ท่านได้รับ คะแนนมากเพียงพอนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปแลกของรางวัลที่สกสคเราจัดเตรียมไว้ให้กับ สมาชิกนะครับว่า ท่านประสงค์ที่อยากได้ของรางวัลชิ้นใดนะครับท่านก็สะสมคะแนนให้ได้ตามกำหนดนะครับก็เป็นกิจกรรมเล็กๆที่เรา นำมาให้กับสมาชิกชปคชปสของเรานั่นเองนะครับ นอกจากของขวัญนนี้แล้วนะครับเรายังมีในเรื่องของ สิทธิพิเศษอย่างอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวัสดิการเกี่ยวกับ สินเชื่อของธนาคารธอส.นะครับการรีไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็การส่งเสริมการออมซึ่งได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็ เรื่องของสวัสดิการจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับทุกสวัสดิการที่สกสค.เราจัดให้นะครับก็จะถูกอัปเดตเข้ามาในแอปพลิเคชันตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับก็ พรีวิวกันไว้ให้เท่านี้ก่อนนะครับว่า ในอนาคตนะครับเร็วๆนี้แหละเราจะได้ใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันของสกสค.กันนะครับแต่ว่า จะเป็นเมื่อไรรายละเอียดเป็นยังไงวิธีใช้เข้าไปยากง่ายอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใน ตอนที่แอปพลิเคชันตัวนี้เปิดให้สมาชิกใช้อย่างเป็นทางการนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดสอบระบบกันอยู่นะครับของสกสค.นะครับว่า ระบบที่เราออกแบบมาเนี้ย มีความ เสถียรมากแค่ไหนนะครับสมาชิกสามารถใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนจะเกิดปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดสอบระบบและคาดว่าเร็วๆนี้นะครับทุกท่านคงจะได้ใช้กันนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมมี topic <coughs> โทษครับ มาพูดถึงในเรื่องของที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการเสียชีวิตของสมาชิกชปคชปสเนาะ ก็จากคำถามหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่าสกสคเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่า ในแต่ละเดือนเราจะต้องเก็บเงินชปคกันเท่าไหร่ นะครับสมาชิกที่เสียชีวิตเนี่ยแล้วเสียชีวิตกันจริงหรือเปล่านะครับ ทุกคำถามที่ท่านสงสัยนะครับ เรามา รับฟังคำตอบกันในช่วงหน้าครับสักครู่ครับ รายการสกสคอ่างทองพบเพื่อนครู โอเคครับ กลับมาในช่วงที่3ของรายการสกสคจังหวัดอ่างทองพบเพื่อนครูนะครับก็ เราจะมาพูดถึงคำถามที่ สมาชิกนะครับท่านฝากคำถามมาสงสัยนะครับว่า ทำไมสกสคถึงรู้ ยอดผู้เสียชีวิตล่วงหน้านะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับในเรื่องของ การประกาศรายชื่อผู้เสียชีวิตเนี่ยเราประกาศเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านที่ ได้เป็นเพื่อน LINE OA แล้วนะครับอยากให้ทุกท่านเข้า LINE OA ไว้นะครับ แล้ว เราจะไปดูข้อมูลพร้อมๆกันนะครับว่า ในเรื่องของการเสียชีวิตของสมาชิกเป็นอย่างไรนะครับทำไมสกสค.เราถึงรู้ล่วงหน้าอย่างเช่นวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 เรารู้ได้อย่างไรว่าเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้า เราจะต้อง เก็บเงินชปคท่านเท่าไหร่ชปสท่านเท่าไหร่นะครับ เราไปหาคำตอบร่วมกันนะครับ โทษครับ อันดับแรกนะครับ ท่านใดที่ท่าน เข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE OA ของสกสค.แล้วนะครับผมอยากให้ทุกท่าน คลิกเข้าไปที่ปุ่มที่เป็นรูปโน้ตบุ๊กนะครับจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานสกสค.นะครับ หลังจากนั้น ให้ท่าน คลิกเข้าไปที่ ระบบชปค.ชปส.นะครับ พอท่านคลิกเข้าไปแล้วนะครับท่านก็จะพบกับเมนูคำว่าประกาศรายชื่อผู้วายชนนะครับรายเดือนนะครับให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้น ท่านจะได้พบกับ ยอดสมาชิกที่ประกาศไว้นะครับผมยกตัวอย่างในเรื่องของ งวดที่ 6/2568 นะครับก็คืองวดล่าสุดที่เราจะเรียกเก็บกันนั่นเองนะครับ ผมจะเข้าไปในเรื่องของ รายชื่อผู้วายชนที่เป็นสมาชิกชปค.ก่อนนะครับ รายชื่อตัวนี้นะครับสำนักงานจะออกประกาศทุกวันที่ 25 ของเดือนนะครับทุกวันที่ 25 ท่านสามารถเข้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลหรือเข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตในแต่ละเดือนได้นะครับเป็นประจำทุกเดือนแล้วก็ท่านสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูล ย้อนหลังไปได้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงประกาศชปค.กันอันนี้ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของชปค.กันก่อนนะครับ ประกาศชปค.นะครับเรื่องสมาชิกถึงแก่ความตายงวดที่ 6/2568 นะครับ ประกาศฉบับนี้นะครับจะเป็นประกาศที่ได้รับการแจ้งการถึงแก่กรรมนะครับของสมาชิกชปค.ในระหว่างวันที่ 21 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับเพราะฉะนั้น สำนักงานสกสค.เราจะตัดยอดทุกวันที่ 20 ของทุกเดือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ในระหว่างวันที่ 21 ของเดือนจนไปถึงวันที่ 20 ของเดือนถัดไปนะครับ ประกาศฉบับนี้แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น808 รายนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ในเดือนมิถุนายนสิ้นเดือนมิถุนายน เราจะเรียกเก็บเงินช.พ.ค.เป็นเงิน808 บาทนะครับจากสมาชิกที่มีชีวิตอยู่ทุกท่านทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะ รวบรวมเงินนะครับของสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่คนละ ศพละ1บาทนะครับรวบรวมเงินไป ช่วยในการสงเคราะห์เพื่อนครูที่เสียชีวิตจำนวน808คนในรอบเดือนนี้นะครับ ทีนี้ ในประกาศตัวนี้เขาจะประกาศโดยเรียงในแต่ละจังหวัดเข้ามานะครับในแต่ละจังหวัดก็จะมีรายชื่อผู้เสียชีวิตมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างมาในเรื่องของจังหวัดอ่างทองเรานะครับ ก็จะอยู่ประกาศในหน้าที่12นะครับลำดับที่665ถึง672นะครับรวมทั้งสิ้นในรอบ การเสียชีวิตในรอบนี้นะครับของเราจะมีสมาชิกเสียชีวิตอยู่ทั้งสิ้น8ท่านนะครับ ประกอบด้วย นายมานะปานทองนะครับ นายสวงนินดี นายวิชัยสวยสม นายเชื้ออาสนะทอง นายวินัยวงทองดี นางภาวินีทีตะธรรมานนท์ นางสิรินรัตน์ผู้ภักดี และนางกอบกุลชื่นชมนะครับ สมาชิกทั้ง8รายที่เสียชีวิตในรอบนี้นะครับ สำนักงานสกสค.จังหวัดอ่างทองเราได้ดำเนินการไปเคารพศพทุกรายนะครับแล้วก็ นำพวงหรีดไปเคารพศพทุกรายนะสถานที่ตั้งศพแล้วก็แนะนำในเรื่องการขอรับเงินสงเคราะห์ ครอบครัวและก็การขอรับเงินค่าจัดการศพให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกพื้นที่ให้บริการแก่ ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะครับเพื่อที่เขาจะได้นำเงินค่าจัดการศพนะครับไปดำเนินการจัด งานศพให้เรียบร้อยสมเกียรติสมฐานะแห่งความเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครอบครัวทั้ง8ครอบครัวของจังหวัดอ่างทองที่ผมได้กล่าวรายนามไปเมื่อสักครู่นะครับ เขาจะได้รับในเรื่องของ เงิน ค่าจัดการศพ รายละ 200,000 บาทนะครับแล้วก็ เงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกรายละ 700,127 บาทนะครับรวมเงินทั้ง2ส่วนนี้นะครับจะเป็นเงินชปค.ที่จ่ายให้กับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตครอบครัวละ 900,127 บาท นะครับในรอบนี้ ทั้ง808รายจะได้รับเงินชปค.จำนวนเท่านี้ทุกกันเท่ากันทุกคนนะครับทั้ง808รายนะครับอันนี้ก็คือที่มาของ คำถามที่ถามว่า ทำไมสกสค.ถึงรู้ยอดล่วงหน้า นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาว่า เราตัดรอบในเรื่องของการชำระเงิน โทษครับการเสียชีวิตทุกวันที่20ของเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีเวลาที่จะออกประกาศแล้วก็เก็บเงินในเดือนถัดไป นะครับ เพราะฉะนั้น คำถามนี้ก็น่าจะ ชัดเจนนะครับว่าคำตอบที่เราให้ในเรื่องของตามประกาศของการเสียชีวิตของสมาชิกชปค.นั่นเองนะครับ ทีนี้ ก็มีคนถามมาเช่นเดียวกันว่า ทำไม เวลาสมาชิกชบคเราเสียชีวิตแล้วเนี่ย เงิน ค่าจัดการศพเนี่ยเราสามารถจ่ายได้เร็ว นะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับครอบครัว บุคคลในครอบครัวที่เป็นสมาชิกชบคและเสียชีวิตเนี่ยไปติดต่อที่สำนักงานนะครับใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงจริงๆสำนักงานสกสคเราก็สามารถที่จะ อนุมัติเงินค่าจัดการศพนะครับสำหรับ สมาชิกชบคเนี่ย 200,000 บาทแล้วก็สมาชิกชบส 100,000 บาทเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำรายการโอนเข้าบัญชีธนาคาร ผ่านระบบ KTB ออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่เกิน30นาทีท่านได้รับเงินค่าจัดการศพแล้วนะครับแล้วก็เงินตัวนี้ ท่านพร้อมใช้งานได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยายามที่จะปรับกระบวนการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ทายาทที่จะต้องนำเงินไปเป็นค่าจัดการศพนะครับเพื่อไปจัดงานศพ ให้สมเกียรติไม่ต้องเป็นภาระว่าจะต้องไปสำรองเงิน นะครับในการจัดงานศพ เพราะฉะนั้นเงินค่าจัดการศพเนี่ยเราจึงเร่งจ่ายให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับแต่กลับกันในส่วนของ เงินสงเคราะห์ครอบครัวทำไมต้องรอ3เดือน ทำไมเราจ่ายเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอทำเหมือนค่าจัดการศพไม่ได้หรอนะครับ คำถามนี้ก็เดี๋ยวผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการจ่ายค่าจัดการศพเนี่ย เราไม่มีเงินเป็น กองกลางนะครับเหมือนกับเป็นเงินทุนสำรองเช่นเดียวกับเงินสงเคราะห์ครอบ โทษครับเงินค่าจัดการศพที่เราจะมีเงินกองไว้ที่จังหวัดแต่เงินสงเคราะห์ครอบครัวเนี่ยมันเป็นเงินที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงจะต้องมีการเรียกเก็บเงินจากเพื่อนเพื่อนครูที่ยังมีชีวิตอยู่ทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยหลังจากที่เราออกประกาศไปแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต้อง มีการทำรายงานเรียกเก็บเงินไปยังต้นสังกัดของแต่ละท่านนะครับอันนี้ก็จะเสียเวลาไปแล้ว1เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น เราเสียเวลาในการทำประกาศแล้วก็แจ้งเก็บเงิน1เดือนแล้วนะครับเดือนที่2เราเสียเวลาไปกับอะไร กับการที่ ทุกหน่วยงานนะครับจะต้องรวบรวมเงินหักบัญชีเงินเดือนณที่จ่ายของสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ทั่วประเทศนะครับ รวมกัน หักเงินณที่จ่ายแล้วก็ส่งกลับมาให้สกสค.จังหวัด นะครับ และจากนั้นสกสค.จังหวัดเราก็จะนำส่งเงินของแต่ละจังหวัดนะครับรวบรวมส่งเข้าไปให้ที่สำนักงานคณะกรรมการสกสค.ในกลุ่มของงานชปค.และงานชปส.นะครับเพราะฉะนั้นเดือนที่2ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมเงินและก็นำส่งไปให้ รวมกันที่สำนักงานชปค.และชปส.นะครับ พอเราได้เงินเป็นก้อนใหญ่ในภาพรวมแล้วนะครับ เราจึงจะ ทำการเข้าที่ประชุมอนุมัติเบิกจ่ายเงินให้กับ ทุกครอบครัวที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะครับอันนี้ก็จะใช้เวลาอีก1เดือนในการ พิจารณาของ สำนักงานสกสค.นะครับในส่วนของงานชปค.และชปส.ทำไมถึงต้องใช้เวลานานถึง1เดือนในการพิจารณานะครับเนื่องจากว่า สมาชิกชปค.และชปส.ที่เสียชีวิตในแต่ละรายนะครับ เรา มีภาระผูกพันไม่เท่ากันนะครับบางรายมีการรับสวัสดิการกับเราไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองจ่ายหรือสวัสดิการอะไรที่มีการ ผูกพันกับสำนักงานอยู่ยังชำระไม่แล้วเสร็จนะครับก็จะต้องมีการหักลบกลบหนี้กันก่อนก็จะต้องมีการเรียกรายงานจากส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ว่า เราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในเรื่องของการ พิจารณาอนุมัติเงิน อีกประมาณ1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับทั้งระบบที่เราเรียกเก็บเงินนะครับเรารวบรวมเงิน เราพิจารณาในเรื่องของ รายการหัก ชำระหนี้สินภาระ คงค้างกันไว้นะครับ ก็รวมทั้งเบ็ดทั้งบททั้งมวลก็จะอยู่ประมาณ3เดือนนะครับแล้วหลังจากที่ สำนักงานชปคหรือชปสก็ดีโอนเงินมาให้จังหวัดนะครับจังหวัดเราก็จะรีบโอนให้กับ ทายาทโดยเร็วที่สุดผ่านระบบ KTB ออนไลน์เช่นเดียวกันโดยทายาทท่านไม่ต้องมาดำเนินการขอติดต่อขอรับเงินที่สกสคเป็นครั้งที่2นะครับเราจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับท่าน ในระบบ KTB ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของสกสคเกี่ยวกับการประกาศผู้เสียชีวิตประจำเดือนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ อยากฝากในเรื่องของรายการสกสคพบเพื่อนครูนะครับก็ติดตามรับฟังกันได้นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับเวลา 14 น.ถึง 15 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา FM 101.75 MHz นะครับ สำหรับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะมีการพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รายการสกสคอ่างทองพบเพื่อนครู รายการที่จะบอกเล่าข่าวสารกิจกรรม และ งานสวัสดิการสวัสดิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสำนักงานสกสคจังหวัดอ่างทอง ทุกวันจันทร์เวลา 14 น.ถึง 15 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 MHz สกสค ลดภาระดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความสุข